มาแล้ววะการเปลี่ยนเซียนหกนะครับผม การเปลี่ยนเซียนหกวิธีการเปลี่ยนเซียนหกนะครับผมต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับ เปลี่ยนเซียนหกนะครับเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบขึ้นไปนะครับผม คลาสเซียนห้าขึ้นไปนะครับผมค่าพิชิต หนึ่งพัน ล้านแต้ม นะครับผมและเงินอีก ห้าพัน สลึง นะครับ quest คือไปคุยกับ เอ็น พี ซี ขอทานประหลาดนะครับแห่งเมืองฮอนบันนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เคลื่อนย้ายไปยังประตูมิติเนาะเออเคลื่อนย้ายไปยังประตูมิติ นะเลือกเมนูเคลื่อนย้ายไปพื้นที่ quest เซียนหกนะครับที่ เอ็น พี ซี นะครับผมจะเจอ เอ็น พี ซี ตัวแรกก็คือขงจื้อซอนอูนะครับปรมาจารย์ซอนอูนี่เอง นะฮะ ต่อมา ราชันกระบี่ครับ ที่ไปเจอ นะครับ ต่อมาไปเจออะไรอีกขุนพลชินนะครับ จากนั้นก็เอาไอเทม quest ทั้งหมดนะครับผม ก็ ไปส่ง quest เพื่ออัพขั้นเป็นร้อยหกสิบนะครับผมเป็นเซียนนะครับผม เราปรมาจารย์ยุทธเป็นครั้งแรกนะครับเพื่อเปลี่ยนขั้นเซียนหกนะครับส่ง quest รางวัลที่ได้จะได้รับมนทินหนึ่งวันฮะ แล้วก็คัมภีร์ปานสาบเซียนหกนะที่ใช้ร่วมกันนั่นหมายถึงว่าทุกตัวได้ใช่ไหม นะครับโซ่ทองบริสุทธิ์โลหิตแกร่งนะฮะ แล้วก็จะได้ปราณ สาบของแต่ละอาชีพแสดงว่าไอเทมไม่ drop ใช่ไหม ปราณเสริมคือ ปราณใช้ร่วมกันได้มาสอง แล้วก็ปราณของแต่ละอาชีพได้มาอีกหนึ่งเล่มแล้วก็คัมภีร์ได้มาอีกหนึ่งเล่ม นะฮะ ต่อมาในเรื่องของพลังปราณกันต่อนะครับวิชาเซียนขั้นหกนะพลังปราณ มีอะไรบ้างนะครับผมปราณที่เราได้มานะครับผมที่ผมสงสัยก็ผมไม่รู้ไง นะครับผมปราณที่ได้มาทุกอาชีพได้มาตอนเปลี่ยนคลาสนะครับผมก็คือปราณโซ่ทองบริสุทธิ์อันนี้คือเพิ่มโจมตีห้าหน่วยตามเลเวลนะครับ อัพไปที่ยี่สิบแต้มก็คือเพิ่มหนึ่งร้อยหน่วย โอเคถือว่าได้ร้อยหน่วย ต่อมาปราณต่อไปนะครับผมที่ได้มาอีกนะก็คือปราณ โลหิตแกร่งนะครับ เพิ่มตามเลเวลนะครับ เพิ่มขึ้นหกนะครับ ยี่สิบแต้มนะฮะ ก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหน่วยนะฮะของพลังป้องกันนะครับเพิ่มพลังป้องกัน อันนึงเพิ่มโจมตีอันนึงเพิ่มป้องกันครับ ส่งปราณนี้ นะครับแต่เราไม่รู้ว่า คลาสเซียนหกเนี่ยมันจะเพิ่มปราณกี่แต้มเนาะเหมือนปราณมันจะได้มาเยอะพอสมควร นะได้มาสามปราณ นะครับ ต้องเลือกเลยครับว่าจะเอาอันไหนกับอันไหน นะจะอัพยังไงดี หรือจะเรียนเก่าออก นะครับ ต่อมานะครับผมก็แบ่งตามสายอาชีพเนาะ อาชีพดาบได้ปราณอะไรมา ดวงเนตรมังกรไฟนะครับ อันนี้คือเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกัน ต่อเวลนะครับ นั่นหมายถึงว่า ถ้าเราพลังป้องกันเนี่ยเยอะ พลังป้องกันดาบเนี่ยป้องกันเยอะอยู่แล้วนะฮะ เราก็ได้ชีวิตมา สองเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกัน เอ่อ ยี่สิบ แต้มเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าปานใหม่ดาบเนี่ย เลือดจะเยอะขึ้นไปอีกใช่ไหม ถ้าป้องกันเราเยอะ ปาโต นะครับผม อันนี้ในเรื่องของวิชานะครับ เราก็ไม่มีตัวอย่างให้ดูเนาะ น่าจะมีคลิปให้ดูในเรื่องของวิชานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะแบ่งเป็น skill เดี่ยวและ skill หมู่นะครับ skill หมู่เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะ เป็นหกเป้าหมายนะฮะ นะครับผม ตอนคลาสสี่คลาสห้า แปด นะครับ พอคลาสเซียนเหลือห้านะครับผม พอคลาสเซียนหกขึ้นมาหกตัวอีกครั้งนะฮะ โอเค ต่อมาสายกระบี่ฮะ ยาฟื้นร่างพิชิตนะฮะ อันนี้เมื่อถูกโจมตีจะมีโอกาสหลบหลีก debuff โอกาส หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งแต้ม เอ่อ เวลปานนะครับ ยี่สิบ แต้มจะมีโอกาสติดปราณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ เออ เยอะนะเนี่ย หลบหลีกเพิ่มขึ้นเยอะนะเนี่ย หลบหลีก debuff พวกมัฟมิโกะอะไรพวกนี้เหรอ buff นินจาแบบนี้เหรอ ไม่โดน skill buff อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ นี้ skill เดี่ยว skill หมู่นะฮะ โอ้ หมู่ก็จะเป็นห้าตัวหมดแล้วนะ ดูเหมือนว่าจะเป็นหมู่ห้าตัวนะทั้งเดี๋ยวเรามาดูอาชีพต่อไปอาชีพหมอฮะ แก่นศักดิ์สิทธิ์นะฮะ จิตเมคา มา มา เมื่อแสดงผลปราณนะฮะ จะสร้างม่านป้องกันนะฮะ ตามพลังปราณสูงสุดเพื่อป้องกันการโจมตีโอกาส ศูนย์จุดสาม เปอร์เซ็นต์ เวล ยี่สิบ เอ่อ ที่ปราณแต้ม ยี่สิบ นะ มีโอกาสเกิดปราณ หกเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถใช้งานกับ monster ได้ สาย พี เค ปานหมอนี้สาย พี เค นะครับ อ่ะ ดูเหมือนว่าทุกอาชีพจะเป็นเป้าหมายห้าหมดเลยนะ ยกเว้นดาบตัวเดียว นะฮะ หมอก็เป็นเช่นนั้น ต่อมาอาชีพทวนนะฮะ เอ่อ หิมะเยือกเย็น อย่าเยือก อ่ะ เมื่อโจมตีจะมีโอกาสแช่แข็งศัตรูสามวิ เอ้า เอาเข้าไป นะฮะ มีโอกาส ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเวลปราณ ยี่สิบ แต้มจะมีโอกาสเกิด หกเปอร์เซ็นต์ ใช้งานกับ monster ไม่ได้ อ่ะ คนอีกแล้วครับ สาย พี เค มาครับ ทวนมีสาย พี เค มาครับ อานุภาพก็เป็น skill หมู่ ห้าตัวนะ เออ skill เดี่ยวก็แดงใช้ได้อยู่ นะฮะ ต่อมาเขาบอกว่าให้ดูตรงธนูครับ อ่ะ ดูตรงธนูครับ ศรธนูขั้วพิษนะครับ เมื่อโจมตี เมื่อถูกโจมตีระยะ ใกล้ เฮ้ยไม่ใช่ ระยะไกล นะครับ จะลด damage ที่ได้รับ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเวลปราณ ถ้า ยี่สิบ แต้ม จะลด damage สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปะ เอาวะ เอาวะ ยาคือขั้นพื้นฐานต้องมียาที่เป็นเพิ่มวิแล้วแหละ อย่า support แต่นินจา <laughs> นะฮะ คือถ้ามันลดไป ยี่สิบ เอ่อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องเพิ่มมาอีกมากกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อให้มันให้มันเท่าเดิมนะครับ นะฮะ วิชาโจมตีนะฮะ โจมตีทั่วไปคือสองเป้าหมาย ติดปานอีกห้า เป็นเจ็ด <laughs> ปกติมันจะโจมตีเป็น skill หมู่ก็สองเป้าหมายอยู่แล้วนะ เออ สองเป้าหมายอยู่แล้ว นะครับ โอเค อานุภาพเดียว อานุภาพโจมตีหมู่ก็เป็นสถานะที่ไม่บอกมานะ ว่าเท่าไหร่ ต่อมามาในเรื่องของนินจา เอ่อ พลังชีวิตสูงสุด หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกัน เพิ่มพลังชีวิต หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกัน เหนือกว่าดาบเหรอ เหนือกว่าปะ แป๊บนะ พลังป้องกันนินไม่เยอะอยู่แล้ว นินมันจะไปลงที่สายหลบ แต่เพิ่ม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราย้อนไปดูดาบแป๊บหนึ่งสักครู่นะฮะ โอ้ ดาบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดาบเยอะกว่าฮะ นะครับ ดาบเยอะกว่านะ นินมันไปในทางสายหลบ ต่อมา skill เดี่ยว skill หมู่นะฮะหมู่พิษนะฮะติดสีเป้าหมาย ว้าว ว้าวเลยเนี่ยพิษติดสีเป้าหมายเนี่ยคือเลยตายตายเป็นกองนะฮะในวอ <laughs> ตายเป็นกองกันเลยทีเดียว นะฮะต่อมาชื่อพิน พินเนี่ยคือ พุ่งทะยานเส้นโลหิตโอ้ยชื่อดูดี นะครับแรงแม่เหล็กเพิ่มขึ้นสาม ต่อเวล ยี่สิบแต้ม แรงแม่เหล็กบวกหกสิบ แรงแม่เหล็ก มันเกี่ยวกับปราณ เสริมทั่วไปใช่ไหม ไม่ใช่ นี่ไงค่าแรงแม่เหล็ก เพิ่มขึ้นหก ของพินมันก็จะเพิ่มให้เท่าไหร่นะ หกสิบแต้ม มันก็จะเพิ่มตรงส่วนนั้นอีก ถูกต้องปะ ป้องกันเพิ่มขึ้นอีกคือถึก ถึกขึ้น อ่ะ อานุภาพ skill เดี่ยวนะฮะ skill หมู่หมู่ห้าตัว นะฮะ ต่อมาอาชีพหมักหมัดนะครับผมไร้อุปสรรค เออไร้อุปสรรคเลย นะฮะ ลด damage ที่ได้รับ จากวิชาระเบิดร่างของมิโกะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อลดที่เลเวลสูงสุดคือ สิบเปอร์เซ็นต์ มึงลดมิโกะแต่ไม่ได้ลดอาชีพอื่น โอเคหาเป้าหมายเหมือนกันนะ ฮันกวางอันเนี่ย ฮันกวางนะฮะ พลังทำไร้ประโยชน์นะครับลด damage ที่ได้รับ จากปานแท้โจมตี ฮันกวางที่จะเจอปานแท้โจมตีมีมิโกะมีหมอมีดาบนะฮะ โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลปราณยี่สิบ แต้มนะโอกาสเกิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแต้มต่อหนึ่งอย่างนั้นเลย ปราณหนึ่งแต้มต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ อานุภาพวิชา เดี๋ยว อานุภาพของฮันกวางตัวเลขไม่ได้ผิดใช่ไหม ฮันกวางเมื่อเซียนสี่เออเซียนหกนะฮะ อานุภาพกระโดดไป หนึ่งพันสี่ร้อย เป้าหมายเดียว อานุภาพ skill หมู่ปลาไป สามพันแปดสิบ ขอบเขตหมู่เป้าหมายหก ทำไมอานุภาพมันก้าวกระโดดกว่าอาชีพอื่นเยอะจังวะ เดี๋ยวเรามาดูสายฮีโร่ตัวอื่นกัน ฮารินฮะ อาจจะเป็นตัวเลขที่ผิดพลาด เพราะมันน่ากลัวเหลือเกิน อานุภาพ skill หมู่ทำไมมันโหดร้ายเกินนั้น ต่อมาสายฮารินครับ น้ำค้างอรุณสายฟ้า ลดระยะเวลาสถานะผิดปกติที่ได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลปราณ ยี่สิบ แต้มใช่ไหม ยี่สิบ แต้มปราณจะลดเป็นระยะเวลา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ลดระยะเวลาการผิดปกติ ประเภทนินจา พิน อ่ะ นินจาพิน หรือ skill ใบ ใบก็ฮารินด้วยกันใช่ไหม มีฮารินด้วยกัน ฮันกวางมีแช่แข็งไหม อืม นะฮะ ก็น่าจะประมาณนั้นใช่ไหม หรือมีอาชีพอื่นอีกไหม จำไม่ได้ นะครับ ต่อมาที่ฮารินนะ อานุภาพก็อยู่ที่พัน พันนิดๆใช่ไหม skill เดียว พอ skill หมู่เก้าร้อยกว่า ฮันกวางเนี่ยตัวเลขน่าจะผิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยตรวจสอบอีกที ถ้าแรงกว่าเนี่ยน่าจะแม่น่าจะแรง เดี๋ยวเรามาดูก่อน อ่า แมยูจินนะครับ มีโอกาสหลบหลีก damage ระเบิดร่างของมิโกะอีกแล้วฮะ ระเบิด ระเบิดร่างของมิโกะนะครับ โอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อแต้มปราณนะ ยี่สิบ แต้ม อัตราการเกิดปราณ สิบเปอร์เซ็นต์ สาย พี เค ทั้งหมดเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นสาย พี เค นะครับ ส่วนมากอาชีพสายหลัก สายหลักของตัวเองเนี่ย มันสายอาชีพทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นเพิ่มสถานะของตัวเองซะมากกว่านะครับ นะครับ สาย พี เค ก็มานะครับ วิชาช่วยเหลือฟื้นฟู cooldown อันนี้อ่ะแถวแรก แถวสองคือ skill เดี่ยวนะฮะ แถวเลนกลาง ส่วนแถวหลังก็คือ skill หมู่ห้าตัวปะดอล่อตีนนะล่อตีนนะ ต่อมาโนโฮฮะ damage ที่ได้รับจากปานสี่ตำลึง ปาดพันช่าง อันนี้ดาบ ดาบนั้นคืนสนองก็ดาบอีกนะครับ อันนี้คือปานตั้งแต่คลาสเล็กๆของดาบ แล้วก็ปานสะท้อนสองเท่าของดาบ ใช่ไหม ดาบนั้นคือสนองถูกต้องแหละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเลเวลนะฮะ ลด damage นะ คือ ยี่สิบ แต้มลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม ก็ได้อยู่ นะครับ อ่าสี่ตำลึงคือสะท้อนปกตินะครับ ดาบดาบนั้นคืนสนองคือคูณสองนะฮะ สะท้อนสองเท่านะครับก็สาย พี เค สะท้อนทันหรือเปล่าดาบ ถ้าปานไม่ลั่นก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ อานุภาพ skill เดี่ยวและ skill หมู่ของ ไม่ใช่ skill เดี่ยว skill หมู่สิ โนโคต้องแบ่งเป็น skill ใกล้และ skill ไกลนะฮะอานุภาพเท่ากันนะฮะคนส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้ skill ไกลกันนะฮะ ถ้าอานุภาพเท่ากันเราพิจารณาแบบ ตีไกลได้เปรียบ นะฮะ ดีกว่าประชิดเพื่อโดนโจมตีถูกต้องนะครับตามนั้น ต่อมาสายมิโกะเราน่าจะเป็นอาชีพสุดท้ายก่อนใน generation หรือ season นี้กันนะครับผม ในอนาคตเขาว่ากันว่ามีอีกสองอาชีพ นะฮะ อ่ะมาพูดถึงมิโกะนะฮะอสรพิษสำรวจแดนนะครับผม หลบหลีก debuff ตามอัตราการเกิดของปราณที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามเลเวล นะฮะ ยี่สิบ แต้มโอกาสเกิด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ มาเจอ skill มิโกะนะฮะ skill เดียว นะฮะ skill เดียว มิโกะนะฮะก็พันกว่า skill หมู่ หนึ่งพัน นี่อาชีพสายแรง หมู่ยัง หนึ่งพันนะฮะ ต่อมาอานุภาพสาย อันนี้วิชาขอบเขตขอบเขตห้าตัวคือ skill วง ใช่ไหมมันน่าจะเป็นวงอะไรอยู่ใกล้ๆห้าตัว ในอาณาเขต และ skill ระยะระยะไกลเป้าหมายเดี่ยว สองพันหกร้อย แข่งกันมากับฮันกวาง แข่งกันมาฮันกวางแต่ฮันกวางเนี่ย damage มันทะลุ เหลือเกินนะฮะยังคงสงสัยกันอยู่ว่าตัวเลขตรงนี้มันผิดพลาดหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ย มันโหดสัตว์ประหลัดบอกเลยกันทีทีเดียว อ่ะยังไม่จบนะฮะสมสำหรับเซียนหกนะฮะ ไม่พูดไม่ได้นะฮะเซียนหกมาแล้วมันก็ต้องมีจุดเลเวลจุดใหม่จุดเก็บเลเวลจุดใหม่ใช่ไหมเมืองใหม่นั่นเอง นะผมการอัปเดตนะฮะผมขยาย max ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเราก็พูดกันแล้วการอัปเกรดเซียนหก นะวิชาพลังปราณเราก็พูดกันไปแล้ว รอบนี้เราจะมาพูดถึง แผนที่นะฮะผมแผนที่ดินแดนศักดิ์อ่า ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมดินแดน ดินแดน อ่า ศักราชันกระบี่นะฮะ มันตกคำว่าสิทธิ์ไง เราเลยอ่านศักนะผมดินแดนศักดิ์สิทธิ์ราชันกระบี่นะครับผม เมืองใหม่ก็อารมณ์ประมาณเป็นงูเลยฮะมึงลัดไม่ได้มึงลัดไม่ได้ มึงเดินไปเถอะฮะเดินตามแมปไปเลย เดินตามแมปไปลัดไม่ได้ฮะบอกเลยลัดไม่ได้ เนี่ยลัดไม่ได้ นะมึงจะลัดไปแบบนี้ไม่ได้นะฮะ เรียบร้อย นะผมคุยกับเอ่อ เอ็น พี ซี ตัวไหนเอ่ย นะฮะ คุยกับประตู เอ็น พี ซี ประตูยอนบีใช่ไหม อืม มุมขวาบนนะฮะ ยอนบี ไปยังดินแดนนะฮะ เอ็น พี ซี ประจำดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ผมก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่ หลายตัวเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ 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 เฮ้ย โลนชุดใหม่ น่าจะตีบวก นี่เป็น เอ็น พี ซี ด้วย โอเค อันนี้ก็ เอ็น พี ซี นี่ก็ เอ็น พี ซี โอเคฮะ ต่อมา monster ประจำ map ดูกันหน่อยสิ มันเหมือนคนขึ้นนะ monster ประจำ map มันดูเหมือนคนขึ้น อันนี้คือตัวที่หนึ่ง โอเค สิบสี่ตัว นะ อยู่เป็นแบบ เป็นโจรซะส่วนใหญ่นะ อารมณ์ประมาณ เหมือนเคยเห็นในการ์ตูนเรื่องอะไรเนี่ย ธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็ง ช่างมันเถอะ เออ เป็นสายโจรนะฮะ นะครับ เอ็น พี ซี เป็นเป็นสายโจรที่แบบ มีรูปลักษณ์หน้าตาที่มันดู มีอะไรยิ่งขึ้นนะ มันไม่เหมือน monster ที่แบบเดิมๆ มีเครื่องแต่งกงแต่งกายนะฮะ monster ก็จะมีอยู่สองตัวที่เหลือก็จะเป็นพวก โจรทั้งหมดเลยนะครับ รูปลักษณ์อาวุธเซียนหกนะฮะ ก็ธนู ว้าว เจอธนูไปผมว้าวเลยอะ ต่อไปฮะ อันนี้ไม้มิโกะหรือไม้หมอวะเนี่ย ไม่เขียนชื่อ อันนี้ดาบแน่เลย หุ้ย พิน อันเนี้ยหมัด โอ้โห นี่ฮันกวาง กระบี่เหรอ อันนี้ ทวนหรือโนโฮเนี่ย ว้าว เฮ้ย เปลี่ยนสี นั่นไง แค่เปลี่ยนสี ทุกอย่างเหมือนกัน แค่ปรับเป็นสีฟ้าโทนแดง นะฮะ ทุกอย่างเหมือนกันเลย แค่ เอ้ย เดี๋ยว แล้ว มันมีสีทองนี่หมายความว่าไง สายดำยังไงอะ เฮ้ย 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 มันมีสายที่เป็นแบบ เดี๋ยวนะ ความสวยมีหลายรูปแบบว่ะ โอ้โห อลัง ตอนนี้แยกไม่ออกฮะ ที่รู้ๆก็น่าจะแบ่งเป็น แบ่งเป็นธรรมะกับมารใช่ไหม แต่ทำไมอาวุธมันมีถึงสามสิบเก้าชิ้น สามสิบเก้า มีสิบสามอาชีพ สิบสามอาชีพ สามสิบเก้าชิ้น มันแบ่งเป็น สิบสาม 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 แสดงว่าทุกๆ สิบสาม อาชีพจะมี สามรูปแบบเหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อ โอเค มันจะมีมีแบบ G มา ใช่ใช่ใช่ มันต้องเป็นของแบบ G ได้เลย แบบธรรมะอธรรมปกติแล้วก็ของ G ที่ดูสวยงาม โอเค เข้าใจ แล้วก็จะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะฮะ ผมก็จะเป็น ยา สายฟ้าแลบนะครับผม ระดับเซียนหกนะครับ ยาระเบิดพลังเซียนหกนะ ตอนนี้ระบบการผลิตผมไม่แน่ใจว่าการผลิตยาระเบิดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือยัง หรือมันตันแค่นั้น เออ ผลิตเซียนห้าได้ คือจบ อย่างนั้นเหรอ ไม่แน่ใจว่าตันหรือยัง นะ ทักษะมันเพิ่มขึ้นหรือยังนะ โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็ คงต้องลาไปก่อนนะครับผมกับผมกูบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ ไปแล้วครับผม